สำหรับกลยุทธ์ในการเล่าเรื่องข้ามสื่อนะคะหรือว่าเราอาจจะเรียกว่าเป็นการเล่าเรื่องนะคะที่ใช้แพลตฟอร์มที่หลากหลายหรือเรียกว่า transmedia เนี่ยจุดเริ่มต้นนะคะในขั้นตอนแรกเนี่ยกลยุทธ์สำคัญก็คือเราต้องมี goal ที่ชัดเจนก่อนนะคะมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเรื่องที่เราต้องการจะเล่าเนี่ยวัตถุประสงค์เนี่ยคือต้องการอะไรนะคะเมื่อเรามี goal ที่ชัดเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะสร้าง main story ได้อย่างชัดเจนจากนั้นเมื่อเราได้ goal แล้วเนี่ยมันจะทำให้เราได้ main story ใช่ไหมคะเมื่อได้ main story แล้วลำดับต่อมาขั้นต่อมาเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะคิด sub story ได้ว่าจาก main story เนี่ยเราจะมาขยายเรื่องราวเนี่ยนะคะในรูปแบบแล้วก็ในเรื่องอะไรบ้างที่เป็นการต่อยอดนะคะการต่อยอดเดี๋ยวก็จะพูดในเรื่องของการขยายเนื้อหาเนาะแต่ว่าพูดกว้างๆในเรื่องของกลยุทธ์ก่อนนะคะว่าการเล่าเรื่องข้ามสื่อเนี่ยมันมีวิธีคิดยังไงบ้างนะคะทีนี้ไอ้ตัวขั้นที่2เนี่ยค่ะการ sub story ต่างๆเนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับขั้นตอนต่อมานะคะว่าเรื่องราวแต่ละเรื่องที่เราขยายเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะคะมันควรจะต้องใช้สื่อในรูปแบบไหนนะคะในแพลตฟอร์มแบบไหนบ้างบางเรื่องอาจจะต้องใช้ออนไลน์บางเรื่องอาจจะใช้ on ground นะคะบางเรื่องอาจจะต้องใช้ลักษณะของมีเว็บไซต์ไหมหรือมีโซเชียลมีเดียเข้ามาช่วยหรือเปล่านะคะแต่ทีนี้เนี่ยไอจากขั้นตอนในการใช้แพลตฟอร์มอะค่ะมันก็จะสอดคล้องขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนที่4ก็คือว่าการที่จะต้องเข้าใจ target audience อย่างชัดเจนนะคะรู้หรือว่าภาษาในก็เรียกว่ารู้จัก insight ของ audience ให้ชัดนะคะเพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยพูดกับคนต่างวัยต่าง generation หรือแม้แต่ generation เดียวกันนะคะแต่ว่าต่างความสนใจนะคะมันก็อาจจะต้องมีท่าทีหรือมีกลวิธีในการนำเสนอที่แตกต่างกันไปถ้าเราตั้งใจฟังเสียงของ audience ดีๆนะคะตรงนี้ค่ะก็จะเป็นกลยุทธ์แล้วก็เทคนิคสำคัญในการที่จะสร้างการสื่อสารข้ามแพลตฟอร์มหรือว่า transmedia ค่ะกลยุทธ์อีกหนึ่งอย่างค่ะที่คิดว่าจำเป็นแล้วก็สำคัญแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่ นักเล่าเรื่องนะคะหรือคนที่อยากจะทำสื่อแบบ transmedia เนี่ยต้องคำนึงถึงก็คือว่าเราจะต้องหา partner เนาะหา partner ที่จะมาร่วมสร้างโลกเนื้อหาไปกับเราหรือนะคะสร้าง partner ในแง่ของการ พันธมิตรด้านแพลตฟอร์มด้วยก็ได้นะคะหรือสร้าง partner ที่จะเป็นลักษณะของกลไกในการช่วยส่งเสริมเพื่อให้เราบรรลุ goal อย่างเงี้ยค่ะบางอย่างเนี่ยเรื่องบางเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่อาจจะไม่ได้สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้โดยการแค่เพียงการใช้สื่อนะคะอาจจะมีเรื่องของกฎหมายหรือเรื่องมีเรื่องของการขับเคลื่อนเชิงสังคมเข้ามาเกี่ยวข้องฉะนั้นนะคะการเล่าเรื่องข้ามสื่อที่เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญถ้าเราอยากจะบรรลุเป้าตามที่ตั้งไว้อะค่ะการหาพันธมิตรหรือการหา partner ที่จะสามารถสร้างกลไกในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องราวต่างๆให้มันบรรลุเป้าหมายเนี่ยก็เป็นเทคนิคแล้วก็เป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่ก็พูดถึงกลยุทธ์หลักๆนะคะในการสร้างโลกของเนื้อหาใน Transmedia นะคะทีนี้เนี่ยอาจารย์ขอลงนิดนึงว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าลองไล่ลำดับนะคะสมมติว่าเราจะทำหนังสักเรื่องภาพยนตร์ สักเรื่องนึงนะคะหรือทำสารคดีหรือทำสื่ออะไรสักหนึ่งอย่างเนี่ยมันน่าจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างในการที่เราต้องคำนึงถึงนะคะเวลาเราพูดถึงเรื่องการสร้างเนื้อหานะคะในสื่อเนาะเราอาจจะต้อง ตั้งต้นนะคะด้วยการที่เราต้องชัดเจนว่าเรามีวัตถุประสงค์อะไรใช่ไหมคะว่าเราสื่อสารเนี่ยเพื่อจะทำให้เกิดอะไรขึ้นนะคะกับ audience ของเรานะคะจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ธีมสำคัญแล้วจากนั้นเนี่ยพอได้ธีมแล้วอะค่ะเราถึงมาคิดเรื่องของคอนเซปต์คืออะไรนะคะคอนเซปต์ก็คือ เมื่อเรารู้แล้วเราจะบอกอะไรอย่างชัดเจนนะคะเราก็ต้องมาคิดว่าเอ้ยแล้วเราจะบอกสิ่งนั้นกับผู้ฟังด้วยเทคนิคด้วยวิธีการหรือ how to ในการบอกค่ะบอกยังไงนะคะเช่นอาจจะบอกผ่านเป็นลักษณะของเป็นข้อเท็จจริงที่เป็นเนื้อข่าวไหมหรือว่าเรื่องแบบนี้ควรจะต้อง บอกแบบในเชิงสารคดีนะคะเรื่องแบบนี้ควรจะบอกแบบว่าทำละครดีกว่านะคะเข้าใจง่ายกว่าหรือเรื่องแบบเนี้ยมันควรจะเป็นภาพยนตร์แล้วมันจะเข้มข้นแล้วมันจะมี impact มากอะไรแบบนี้ค่ะก็คือ how to ในการที่จะบอกนะคะกับว่าจะสื่อสารสิ่งต่างๆเนี่ยกับผู้ชมยังไงทีนี้นะคะเวลาเรารู้แล้วว่าเราจะนำเสนอด้วยกลวิธีแบบไหนนะคะเราก็ต้องมามันก็จะแยกกันไปแหละนะคะเพราะว่าศาสตร์แต่ละศาสตร์เนี่ยเขาก็จะมีธรรมชาติที่ต่างกันตัวข่าวตัวสารคดีตัวหนังตัวละครนะคะมันก็จะมีกลวิธีในการเล่าที่แตกต่างนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของพวก fiction ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังละครเนี่ยเราก็จะรู้ๆกันอยู่เนาะว่าก็ต้องพูดถึงเรื่องของพล็อตเรื่องนะคะเรื่องราวมันจะดำเนินไปยังไงบ้างนะคะจะมี conflict อะไรกล่องละ 100,000 บาท ฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าโหมันก็มีความ conflict เบาๆในแค่ตัวลักษณะของการขายแล้วนะคะคือ 100,000 อะนะคะเครื่องสำอาง 100,000 โดยที่เราไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรแต่ปรากฏว่ามีคน F หรือมีคน confirm มีคนออเดอร์เนี่ยโหแป๊บเดียวไม่ถึง10นาทีพูดง่ายว่าเขาก็รู้จักใช้ความแปลกประหลาดหรือใช้ conflict อะไรบางอย่างในการที่จะสร้าง engagement ได้นะคะแล้วก็ต้องมีการคลี่คลายอะไรเงี้ยนะคะเรื่องทุกเรื่องเนาะไม่ว่าจะเป็นสื่อประเภทไหนนะคะถ้าสังเกตปัจจุบันเนี้ยเราก็จะพบว่ามันไม่ได้ ต้องจบแบบที่มีลักษณะของการคลี่คลายเนาะไอการคลี่คลายที่พูดถึงอะค่ะไม่ได้หมายความว่าต้อง happy ending อย่างเดียวนะคะแต่อาจจะเป็นการคลี่คลายลักษณะที่ว่ามีปมทิ้งไว้ให้คิดนะคะหรือมีการ call to action นะคะหรือมีการตั้งคำถามอะไรบางอย่างก็ได้หมด ตัวอย่างนะคะในการทำ transmedia ที่อาจารย์คิดว่าน่าสนใจมากๆ คือว่า ทุกคนน่าจะพอรู้จักรายการ Mr. Roger Neighborhood นะคะก็เป็นรายการเด็กที่ มีประวัติศาสตร์อันยาวนานแล้วก็เป็นรายการเด็กที่คนทั้งโลกเนี่ยให้ความชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบมากๆ วิธีการที่เขาทำก็คือว่าเขาขยายเนื้อหาโดยการที่เขาดึงตัวละครนะคะก็คือ ตัวละครนอกจากตัวละครเอกแล้วเนี่ยเขาก็ดึงตัวละครที่เป็นตัวละครที่มีบุคลิกที่น่ารักชัดเจนนะคะอย่างเช่นดึงเจ้าเสือเดเนียลออกมานะคะเป็นเจ้าเสือน้อยนะคะที่อยู่กับ Mr. Roger มาตลอดนะคะดึงออกมามาเป็นเจ้าเสือน้อยนะคะ Daniel Tiger Neighborhood เนาะก็จะเป็นแล้วในเรื่องนะคะของเจ้าเสือน้อยตัวเนี้ยเขาก็นอกจากจะทำเรื่องราวเป็น story ของเจ้าเสือแล้วนะคะก็ยังทำสื่ออื่นๆนะคะเพราะปัจจุบันเนี่ยก็พบว่าเด็กๆเนี่ยใช้สื่อที่มีลักษณะเป็น screen media เยอะนะคะเขาก็เลยมีการทำแอปพลิเคชันนะคะมีเกมเนาะเกมเจ้าเสือน้อยเนี่ยนะคะแล้วเกมเนี่ยธีมของเกมก็จะสอดคล้องกับ big idea หรือว่าสอดคล้องกับ main story หลักๆก็คือนะคะก็คือพูดถึงเรื่องราวของมิตรภาพนะคะการ social skill ต่างๆนะคะเกมที่เล่นเนี่ยก็จะเป็นตอบโจทย์สิ่งนั้นด้วยเหมือนกัน เช่นนะคะเป็นเกมออนไลน์ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยไป คลิกเล่นว่าสมมุติถ้ามีแดเนียลมีแขกมาบ้านนะคะแล้วเขาจะเสิร์ฟน้ำยังไงเสิร์ฟอาหารยังไงจะพูดคุยยังไงบ้างก็เด็กๆก็จะชอบเพราะว่าเล่นง่ายสนุกสนานนะคะนอกจากมีเกมแล้วเขาก็ยังมีเหมือน เป็นเพลงนะคะเป็นเพลงที่สอดคล้องเชื่อมโยงกับเนื้อหาหลักเช่นเป็นเพลงขอบคุณมีเพลงขอโทษมีเพลงชวนกันไปทำกิจกรรมก็เป็นเพลงสั้นๆเป็นเพลงเด็กๆอะค่ะแล้วก็นอกเหนือจากเพลงแล้วก็ยังต่อยอดไปอีกเขาก็ทำเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเอาตัวเนื้อเพลงอะค่ะมาทำเป็นอาร์ตมาทำเป็นศิลปะก็คือสมมุติเราฟังเพลงนี้ปุ๊บนะคะก็จะสามารถให้เด็กเนี่ยโหลดคลิกโหลดกระดาษมาแผ่นหนึ่งในกระดาษนั้นก็จะมีรูปเสือน้อยมีรูปเพื่อนๆแล้วก็ให้วาดรูปให้ระบายสีไปด้วยในขณะตอนฟังเพลงด้วยก็ได้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าหรือพอระบายสีเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาสามารถที่จะเอากระดาษแผ่นนี้ให้เป็นการ์ดได้กับเพื่อนๆก็ได้อันนี้ค่ะก็เราก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นวิธีที่เขาใช้นะคะในการที่จะขยายโลกของเนื้อหาที่จะมุ่งเน้นไปในการสร้างประสบการณ์ให้กับ target audience นะคะในที่นี้ก็คือเด็กๆนะคะเพราะเด็กในช่วงปฐมวัยเขาก็จะเริ่มสนุกสนานและมีทั้งเกมให้เล่นมีทั้งกิจกรรมที่ฝึกทักษะด้านมือการใช้สีหรือฝึก social skill ต่างๆนะคะในการเล่นร่วมกันในการให้ของขวัญเพื่อนๆเราก็รู้สึกว่าวิธีคิดแบบนี้ค่ะน่าสนใจเนาะในการที่จะ extend หรือว่าขยายโลกของเนื้อหาไปสู่ target audience ค่ะ